ในช่วงเวลานี้ของสภาความคิด ผมจะได้สนทนากันในประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นครับ คือมะพร้าวน้ำหอมอัดเม็ด ชื่อว่า COCO เชย สายเฮลตี้ทานดี สภาความคิดเรียนเชิญประธานวิสาหกิจชุมชนมะพร้าวน้ำหอม บ้านกลางคลองตาปลั่ง คุณศุภกรจุลสวัสดิ์ สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณศุภกรครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมศุภกรจุลสวัสดิ์ครับเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนมะพร้าวน้ำหอมบ้านกลางคลองตะปังครับผม
ครับ บ้านกลางคลองตาปลั่งนี่อยู่ที่สมุทรสาครนี่เองนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วถูกต้องนะฮะ
ครับผม บางแก้ว ครับผม
เรื่องนี้เริ่มมายังไงครับ เข้าใจว่าตอนแรกก็คงจะเป็นเรื่องการขายมะพร้าวเป็นลูกแบบปกติธรรมดาใช่ไหมครับ คุณศุภกรครับ
ใช่ครับ
อ่ะ เล่าให้ฟังความเป็นมาหน่อยครับ
ความเป็นมาก็คือเราปลูกมะพร้าวเนี่ย น้ำหอมของเราเนี่ยก็คือที่มาเริ่มต้นเลยก็คือ เราปลูกแล้วอ่ะมาเจอปัญหาเรื่องราคาผลผลิตตกต่ำครับผม
ครับ
เมื่อเจอปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำเราจึงคิดกันว่าเราจะทำยังไงว่ามะพร้าวของเราเนี่ยสามารถแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่า ทางผลผลิตของเราเพื่อจะเพิ่มรายได้ให้กับทางเราเลย เลยเป็นจุด ประกายว่าให้เรามาตั้งกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนครับ
ครับ การตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจะมีประโยชน์กว่าต่างคนต่างทำยังไงบ้างครับ
คือการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจเนี่ยมันก็จะดีคือดีตรงเนี้ยเราเรามีปัญหาอะไรตรงเนี้ยเราสามารถมามาช่วยมาตั้งกลุ่มแล้วเอาความคิดของกลุ่มเนี่ย มาพัฒนาหรือว่า ปัญหาเราของ ของกลุ่มเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเพื่อเราจะได้ไปผลักดันให้หน่วยงานราชการเนี่ย
ครับ
มา มาช่วยแบ่งปัญหาว่าเฮ้ยมะพร้าวน้ำหอมของเราเนี่ยคือราคาผลผลิตตกต่ำเราก็สามารถไปเสนอแต่หน่วยงานราชการได้ครับ
เราตั้งวิสาหกิจชุมชนมากี่ปีแล้วครับ
ของเราตั้งปีห้าเก้าครับเริ่มจะตั้งกลุ่มวิสาหกิจ
ก็ได้หกปีแล้วนะฮะ
ครับผม
คราวนี้มีคนเข้ามาร่วมกันเยอะไหมช่วยกันได้มากน้อยขนาดไหนครับ คุณศุภกรครับ
จากเราที่มีสมาชิกเจ็ดเจ็ดท่าน แต่ตอนนี้เราเริ่มมาจากสิบมาเป็นเป็นสิบห้าและตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณสามสิบแล้วครับสมาชิกกลุ่มเรา
โอ้ดีจังดี ครับ
ครับ
แล้วการติดต่อประสานงานเพื่อจะแปรรูปมะพร้าว ทำ เริ่มยังไงตอนนี้ถึงไหนยังไงครับคุณศุภกรครับ
คือ จากเราเริ่มมาจากการแปรรูปขายผลเขียว เมื่อผลเขียวเราออกจากหน้าสวน
ครับ
เราก็ได้แก่แค่ขายผลเขียวแต่ทีเนี้ยเราจะเพิ่มมูลค่าจากผลเขียว ว่าจะทำได้ทางที่ไหนเราเลยทำมีการแปรรูปครับว่า เรามาแปรรูปว่าผลเขียวลูกหนึ่งเราสามารถมาทำเป็นฟั่นเขียวฟั่นตลาดแล้วก็ฟั่นขาวเพื่อจะเพิ่มมูลค่าครับผม
ฮะ ทำยังไงบ้าง
แล้วก็เราก็มาแปรรูปเป็น เป็นน้ำมะพร้าว สด พร้อมทาน แล้วก็
ครับ
ตัวหนึ่งก็คือเป็นมะพร้าวถอดเสื้อ หรือเรียกว่าสโนว์บอลมะพร้าวถอดเสื้อเนี่ยสามารถทานได้ทั้งน้ำทั้งเนื้ออยู่ในลูกเดียวกัน แล้วก็มาแปรรูปเป็นเป็นวุ้นมะพร้าว
ฮะ
แล้วก็มาแปรรูปเป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
ฮะ
แล้วก็มาแปรรูปเป็นมะพร้าวแก้ว
ฮะ อืม
แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยที่เรามาได้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยเนี่ยก็คือ ด้านแปรรูปกันเป็นมะพร้าวอัดเม็ดครับผม
คล้ายๆกับนมเม็ดอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ มะพร้าวเหมือนมันเหมือนกับนมอัดเม็ดแต่เนี่ยเราคือมะพร้าวทุกอย่างเราทำมาจากมะพร้าวเราไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยครับหวานด้วยธรรมชาติของน้ำมะพร้าวเลยครับผม
ครับ แล้วสมาชิกหลายคนจนถึงสามสิบคนตอนนี้มาร่วมกันทำในลักษณะแบบนี้ได้ยังไงครับคุณศุภกรครับ
ก็คือเรามารวมกลุ่มกันแล้วเพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่าก็คือจากลูกสวนเราเนี่ยเราจะได้ราคาอยู่เท่าที่สมมติราคาเป็นราคากลางจะอยู่ที่สิบบาทแต่เข้ามาเข้าร่วมกลุ่มเราเนี่ยมันจะมีส่วนต่างกันสองบาทหรือสามบาทเลยครับผม
หมายถึงว่าต้องมาทำเหมือนกับทำโรงงานร่วมกันด้วยไหมครับ
คือผลผลิตมาส่งให้เราแต่เราให้มูลค่า
อ๋อ
ส่วนแต่ส่วนของลูกสวนถ้าคนไหนว่าง เราก็รับมามาเป็นช่วงไหนที่เขาว่างงานเราก็สามารถรับมา มาทำงานกับเราด้วยได้ครับผม
เราต้องทำเป็นลักษณะโรงงานระดับไหนยังไงครับคุณศุภกรครับ
ตอนนี้เราถึงมากลุ่มเราสามารถมาพัฒนาเป็น เป็นเรียกว่าเป็นอะไรนะ เอส เอ็ม อี ย่อยนะครับเราต้องทำ
ฮะ
มาตรฐานเพื่อจะให้ได้ จี เอ็ม พี ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า เห็นตามข้อมูลบอกว่าเครื่องเราก็ยังไม่มีต้องไปยืมของราชการใช้อย่างนั้นใช่ไหมเพื่ออัดเป็นเม็ดเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ตอนนี้เราต้องไปพึ่งอุตสาหกรรมอยู่ครับแต่อนาคตเนี่ยถ้าเรามีความพร้อมเนี่ยเราก็สามารถจัดการได้บริหารเองได้เลยครับผมแต่ตอนนี้เรายังขาด ขาดทุนทรัพย์อยู่นะครับก็คือต้องให้อุตสาหกรรมช่วยอยู่ครับผม
เครื่องอัดเม็ดอย่างที่ว่านี่มันแพงไหมครับ
แพงครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณมันอยู่ที่เราว่าถ้าอยู่ที่สามแสนถึงสี่แสนบาทตัวอัดเม็ดนะครับเครื่อง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ถ้าตัวตัว spray dry กับตัว freeze dry เนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณสองล้านถึงสามล้านบาทครับตัวเนี้ย
อ๋อ แล้วก่อนที่จะมาเป็นเรื่องของมะพร้าวอัดเม็ดเนี่ย ที่เมื่อสักครู่นี้เล่าคุณศุภกรก็เล่าให้ฟังว่า ทำ วุ้นมะพร้าวอ่อนทำวุ้นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนทำมะพร้าวแก้วนี่เรา ทำด้วยมือหรือว่าทำเป็นลักษณะโรงงานยังไงครับ
ทำด้วยมือครับ
อ๋อเป็น handmade ทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ hand handmade ทั้งหมดเลยแล้วเพราะเรามันจะเป็นปีอายุของเขาไงครับเพราะเราก็ขายสดเลยครับ
ค่ะ อ๋อมันก็อยู่ได้ไม่หลายวันเหมือนกันเอ่อ
ใช่ครับ
อยู่ได้สักกี่วันได้ครับ
เขาจะอยู่ได้สามวันถึงห้าวันแค่นั้นเองครับอายุเขา
อ๋อสามวันถึงห้าวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นการสั่งซื้อก็จะไม่ไกลเกินไปอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณศุภกรครับ
เพราะเราเม็ด เราเม็ด ใช่ครับเราจะเป็นในตลาดในบ้านเรา
ที่แถวสมุทรสาครอย่างนั้นเหรอฮะ
ในสมุทรสาครในกรุงเทพเนี่ยที่แต่ที่เราเน้นคือหัวใจหลักคือกรุงเทพครับกับปริมณฑลครับ
เราเราส่งยังไงครับหมายถึงว่าก่อนหน้าจะพูดถึงเรื่องของมะพร้าวอัดเม็ดเอาแบบอย่างอื่นก่อนที่เป็นของสดเนี่ยนะฮะ
ของสดตอนนี้เรามีวาง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราเราส่งยังไงครับ
ตอนนี้เรามี วางจำหน่ายในของในท็อปในเซ็นทรัลนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราจะมีสาขาในในท็อป ของเซ็นทรัล แล้วก็จะมีสาขาของเดอะมอลล์
ฮะ
เอ็ม บี เค ก็คือที่สยาม
ฮะ
สยามพารากอนแล้วก็เอ็มโพเรียม
ครับ แล้วมีการติดต่อกันทางออนไลน์ได้ด้วยหรือเปล่าครับ
มีครับเราทางออนไลน์เราก็จะมีเพจของ COCO เชยเลยครับ
C O C O แล้วก็ภาษาไทยสระเอชอช้างยอยักษ์ โคโค่เชย
ทะเลชอช้างยอยักษ์ใช่ครับ
เป็นเป็นชื่อเพจอย่างนี้เข้าไปก็ดูได้แล้วก็สั่งกันได้นะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ครับผม
แต่ว่าพอหลังจาก
สามารถจัดส่งได้เลย
หลังจากเรื่องพุดดิ้งเรื่องมะพร้าวแก้วเรื่องวุ้นมะพร้าวอ่อนพอมาเป็นมะพร้าวอัดเม็ดคราวนี้ไม่ต้องมีกำหนดเวลาเพียงแค่สี่ห้าวันแล้วนะ
ครับผม
เราคิดว่าเราจะขยายตลาดยังไงไหมเพราะว่าตอนนี้ผลตอบรับการ สั่งซื้อมากน้อยขนาดไหนครับคุณศุภกรครับ
ตอนนี้ผลตอบรับถามว่าดีไหมผมว่าดีครับ คน
ฮะ
คือลูกค้าที่ซื้อไปแล้วล่ะเขากลับมาสั่งซื้อใหม่ครับแปลว่าสินค้าเราโอเคครับแล้วเราก็มาได้นะ
อืม
คือ เยอะขึ้นมาครับ สามารถเราเพิ่มกำลังการผลิตได้ได้มากกว่าเก่าเยอะเลยครับ
ฮะ โอ้ดีจังดีจัง ในส่วนที่เราได้มากขึ้นนี่สมาชิกของ วิสาหกิจชุมชนจะได้อะไรเพิ่มเติมด้วยไหม
ได้ก็คือได้ก็คือเขาได้เนี่ยครับ
ขายของได้เยอะขึ้น
เขาเขาได้ขายของได้เยอะขึ้นครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราได้ช่วยสามารถระบายสินค้าของเกษตรกรได้มากขึ้นครับผม
หมายถึงว่า ครับ หมายถึงว่ามะพร้าวที่
แล้วการตลาดเราได้ช่วยการตลาดก็ด้วย
มะพร้าวที่ปลูกที่ขายกันอยู่ตอนนี้จริงๆแล้วก็ยัง เหลือพอที่จะขยายผลผลิตได้มากกว่านี้ได้ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ เรามีเป้าหมายจะขยายการตลาดยังไงต่อเนื่องด้วยหรือเปล่าครับคุณศุภกรครับ
มีครับเราคิดตอนนั้นเราเนี่ยเราได้ไปออกงานที่ไทเฟกเมื่อล่าสุดล่าสุดเนี่ยครับ แล้วเราได้ไปเจอผู้เจรจาครับ
ฮะ
แล้วก็เขาได้ซื้อผลิตภัณฑ์มะพร้าวอัดเม็ดไปแล้วตอนนี้เขาตอบกลับอีเมลมาว่าเขาสนใจมากเลยครับแล้วว่า
ฮะ
แล้วก็ว่าทางเราเนี่ยสามารถผลิตได้วันเท่าไหร่เขาต้องการรู้จำนวนว่าความต้องการของเราอ่ะผลิตได้วันเท่าไหร่เขาได้คำนวณถูกว่า
ฮะ
เขาจะสั่งออเดอร์เราอ่ะครับผม
ขายในไทยหรือว่าส่งออกต่างประเทศด้วยครับ
ต่างประเทศ ส่งออกต่างประเทศครับผม
คิดว่าน่าจะไปย่านไหน
ตอนนี้ที่เราได้ได้ตลาดก็คือเป็นของสหรัฐอเมริกา
อ๋อ
และของประเทศ ครับผมแล้วก็ของอินเดียครับ
อ๋อ สงสัยใกล้ๆนี้จะมีเงินทุนพอซื้อเครื่องอัดละมั้งคุณศุภกรอัดเม็ดอ่ะ
ครับผมก็ตอนนี้เรากำลังคุยเจรจาอยู่อยู่ครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ว่าเราเราต้องเพิ่มเราเราต้องเพิ่มกำลังการผลิต ครับผม
ในช่วงที่เราจัดตั้ง วิสาหกิจชุมชนมาตั้งแต่ปีห้าเก้าเนี่ย เคยมีภาวะบางช่วงช่วงไหนหรือไม่ที่รู้สึก ห่อเหี่ยวรู้สึกท้อแท้รู้สึกเป็นปัญหาเนี่ยครับคุณศุภกรเล่าให้ฟังกันหน่อย
ปัญหาของเราอ่ะเจอห่อเหี่ยวก็คือเนี่ยปัญหาก็คือ ช่วงโควิดเนี่ยครับคือผลกระทบหนักมากเลยครับผม
อ๋อใช่ใช่ใช่ ครับ
พอเจอโควิดเนี่ยเราเจอปัญหาหนักมากเลยจากเราที่เราเราเป็นผู้ผลิตเราทำเราทำเหมือเราทำรับรับผลิตออเดอร์ให้เขาด้วยแต่มาเจอโควิดเนี่ยเราโดนสั่งหยุดหมดเลยครับผม
อ่า อ่า ฮ่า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  แล้วผ่านวิกฤตมาได้ยังไง
แล้วก็ เราผ่านวิกฤตได้เนี่ยเราก็ต้องขอขอบ ขอบคุณเลยที่เราได้มาอยู่กับซุปเปอร์มาร์เก็ตของท็อปในห้างเซ็นทรัลเนี่ยครับคือ
ครับ
ห้างในในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขายังไม่ปิด เราเนี่ยได้ประคับประคองมาตรงเนี้ย
ฮะ
ถึงได้ได้ว่าเราได้มาขายอยู่ในในท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยครับผม
ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ท่านผู้ฟังหาได้นะครับ แบรนด์ชื่อก็คือโกโก้เชย C O C O และภาษาไทย C ชอช้างยอยักษ์ ทำไมถึงใส่คำว่าเชยเข้าไปด้วยล่ะคุณศุภกรเพราะอะไร
คือกลายมาเป็นว่ามันคือ ให้คนจำง่ายๆคือเชยเนี่ยก็คือชื่อเล่นผมครับผม
อ๋อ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 
ครับเป็นชื่อเล่น
ผมนึกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับเชยวะ
ใช่ครับผมแล้วก็แล้วก็สโลแกนเราก็คือสดจากสวนเชยแต่ไม่เชยครับ
ฮ่าฮ่า อ๋อ แล้วก็บางคนเขาอาจจะไม่อาจจะกินนมอัดเม็ดแต่ก็มากิน
มะพร้าวอัดเม็ดแทนได้
มะพร้าวอัดเม็ด ได้นะฮะ มีอะไรที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังในช่วงท้ายนี้ด้วยไหมครับคุณศุภกรครับ
ครับผม มะพร้าวน้ำหอม ของเราเนี่ยคุณภาพเราเนี่ยเนื้อเขาจะเหนียวนุ่มน้ำเขาจะหอมหวานและมีกลิ่นคล้ายใบเตยครับผมเอกลักษณ์คือนี่แหละครับ
ครับ
จุดเด่นของมะพร้าวน้ำหอมของ COCO เชยและมะพร้าวน้ำหอมของ COCO เชยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ ด้วยครับผม คือตัวเป็นการันตีสามารถการันตีได้เลยครับว่าของของเรามีคุณภาพครับผม
ครับ ครับผม ของดีคิดดีทำดีเจริญรุ่งเรืองครับคุณศุภกรครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณศุภกรจุลสวัสดิ์ประธานวิสาหกิจชุมชนมะพร้าวน้ำหอมบ้านกลางคลองตาปลั่งอยู่สมุทรสาครนะครับ มะพร้าวน้ำหอมอัดเม็ด COCO เชย